โอเคครับผมเขาได้เสยเนาะพี่น้องแสดงว่ารถแห่กฤษดานี่มีบุญครับได้เขาวัดได้ <laughs> ฮะ คืออย่าง โอเค ครับโอ้ยงามพอดีมีผัวไปเนาะ เขาทางละ
อาจสิมีแล้วแต่ว่าท่านได้เต็มโควตา
เออ
บ่เป็นหยังครับนักร้องขออนุญาตสมัครเป็นผัวน้อยก็ได้
พอดีเนาะก็มีผัวก็ได้ พาพี่น้องไปฟังลำจากข้าวก่อนผม
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ผู้ใดว่าเมืองอีสานแหลงไปจูงแขนเพิ่นมาเบิง
ว่า
น้ำประปาสูงอยู่เจินเทินมันสีแดงบนจังใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ มันก็ว่าแรงนะ
อ่ะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในช่วงนี้ครับร่วมแห่ พระกฐินครับผมในช่วงนี้เนาะ บอดไล่แน่ สักช่วงหนึ่งครับส่วนเพลงที่ยังหลงเหลือที่ค้างคากันไว้เดี๋ยวทยอยจัดให้ เอามาเด้อพี่น้องเด้อ ร่วมฟ้อนรำครับเก็บเกี่ยวความสุข มหามงคล มหาพระกฐินกุศลใหญ่ครับอิ่มบุญอิ่มกุศลกันทั่วหน้า กราบขอบพระคุณครับผมทางท่านเจ้าภาพทุกท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมสนุกสนานด้วยกันเนื้อขออนุญาตฝากชื่อฝากเสียงครับฝากผลงานรถแห่กฤษดาซาว วันนี้ร่วมกับน้องๆวงดนตรีหนุ่มสุรินทร์แบนด์ครับมอบความสุขกับพี่น้องทุกๆท่าน ขออนุญาตขอเอาเรื่องเอาใจกันหน่อยครับเพื่อเป็นเกียรติเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทางเจ้าภาพพร้อมกับทุกท่าน
วันนี้ครับวันเลิกงามยามดีครับทำบุญใหญ่บุญกุศลใหญ่ครับผมการมาหาบุญกันอีกนะพี่น้องเนาะมาปีพี่น้องเฮาพอดี พี่น้องมาไม่ไหนต่างครับผมพอดีครับ ผมฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมพี่น้อง ชาวบ้านจะเรียนเพียงพี่น้อง นะครับมาจากต่างจังหวัดพอดีครับผมได้มารับใส่กันใส่งานเนาะครับเนาะนี่กับมีงานแสดงยับเยื้องรายการครับผมขอโทษกันดีน้อยๆครับจงสนิทใจเนาะรวมเลย รถแห่กฤษณาสาวครับผม สามอย่างเมืองสุรินทร์ครับผมฮะขอบคุณพี่กินด้วยครับผมขอบคุณพี่กินถนอมด้วยกันครับขอบคุณพี่น้องชาวบ้านเนาะที่ใส่กันใส่งานครับ
ขอบคุณอีกสักครั้งกับการต้อนรับเป็นอย่างดีครับขอบคุณเหลือเกิน โอกาสหน้าฟ้า